ป๋าเพชรอยู่ไหม ซื้อยาสีฟันเผื่อจะนอนบ้านไผ่ โอเคยายเดี๋ยวไปดูโอ้ทำธุระก่อน ไผ่ไม่ต้องเอาเข้าไปเด้อ ไม่มี น่ะเห็นไหมน่ะเห็นไหมแล้วมาถามหาสวรรค์วิมานเบี่ยงอะไร
คนเราต้องมีแผนสอง
ก็ดีแล้วมีแผนสอง แล้วน้ำขวดทำไมไม่เอาลงไปน้ำอะไรไผ่เนี่ย
<laughs> ผิดฟัง
มันก็ชอบเปิดอันนี้ไว้อย่างนี้ นึกเหตุการณ์ตอนที่รักกัน มันยังอินในหัวใจ อยากกลับไปมีลืมเขาแล้วมีใหม่ ถ้าร้องเพลงทีไรมันคนจะหายอย่างนี้เนาะ แต่ทำไมใจเธอไม่จำ มันไม่สัญญา
เก็บเสียงเลยเนาะ เมื่อกี้ไพเห็นนี่จ๋าพูดอยู่
เอาบงไปสิเนี่ย จ่ายมาเลย10 บาท
5 ไอ้6 บาท
จะมาเลยพาย60 บาทเต็มๆกลมๆก็แล้วกัน
แล้วพิเศษ
ปิดประตูปิดประตู
พิเศษเนาะ
อยากได้ของเขาแต่ไม่รู้จักลงทุนเว้ย ทำนี่ก็กลายเป็นหนี้เป็นสินมัน
ลงทุนยังไงอะ
ลงทุนก็ให้เขามากลมๆเลย40 บาทไปเลย
เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์แม่กลมๆเดี๋ยวเซอร์ไพรส์เป็นวงดีถ้าใครเป็นวง
ปากดีอย่างนี้ไม่น่าให้กินอะไรหรอก เอามาเอาทุเรียนมา
เอาทำไมตุ๊กตาอยู่นี่อ่ะ
นู่นน่ะไปแล้วเล่นดินแล้ว
เจ๊มาเจ๊
ยายจะปอกอยู่แถวนี้น่ะ โดนเพดุเอาแน่เลยถ้าว่าไปปอกในบ้านมันโดนมันดุเอาแน่เลย หายเอามีดมาให้หน่อยเอาจานให้ด้วย เอาจานเอาจานหรือไม่ต้องมาทำเป็นรู้ดี ไปเอาจานกับหลังบ้านมาเปิดประตูหลังบ้านเอาจานกับมีดมาด้วย โอ้ยถูกจานน้อยจานมันเล็กไปมันไม่พอใส่ จานเล็กจานเล็กเอามาใหม่ โอ้ยมีดก็ตกลงละ จานใหญ่กว่านี้ไม่มีเหรอจานไม่ใหญ่กว่านี้มา คำว่าจานไม่ใช่ถ้วยไหน